โอเค สวัสดีครับ วันนี้เรามีเมนูเด็ดๆมาฝากครับผม เมนูวันนี้นะครับ นี่ครับ ซอยจุครับวันนี้ นี่ครับ เนื้อติดมันเนื้อบักพร้าวครับผม ผ้าขี้ริ้ว <coughs> ตามด้วยตับครับ นี่ครับตับ แล้วก็มีผักครับผม แล้วก็แจ่วครับ แจ่วขมๆปี้ๆเลยครับ วันนี้กินไปซอยไปจุไปครับ <coughs> ซื้อเนื้อมาที่ตลาดนะครับผม สดๆครับ ในงบหนึ่งร้อยห้าสิบบาท กินคนเดียวชิวๆครับผม <coughs> คิดอยากก็ซื้อมากินครับ อืม โอ้ นี่ครับพี่น้อง แจ่วขมปีๆเลยครับ ลองเนื้อสักบาทดู จุไปซอยไปครับ เนื้อบักพร้าวติดมันครับพี่น้องเนี่ย แซ่บๆมื้อนี้ ตับนะครับ ตับหวานหวาน มีน้ำปานะด้วยนะครับรองคอ น้ำปานะรองคอ ใส่ผ้าคีริ้วครับผม อืม ซอยไปครับ ซอยไปจุไปครับผ้าขี้ริ้วครับพี่น้อง เอ้อ ผู้ใดอยากก็มาน้ำกินน้ำกันเด้อพี่น้องอืม อืม นี่ครับเนื้อติดมันครับ เนื้อบักพร้าว บวยแจ่วขมๆ คือว่ามันแซ่บเกือบอยู่ ใส่ด้วยผ้าขี้ริ้วครับ ตับหวานๆแข็งๆครับแก่นๆนี่พี่น้อง นี่นะครับ ตับหวานใช่ปะ ตับทั้งหวานทั้งแก่นครับ อันนี้ผักกาดหิน กินแล้วก็เข้ากันดี ผักขี้ริ้วครับพี่น้อง เนื้อนี่ก็ แน่นๆเลยครับ แก่นๆครับกรอบๆครับเคี่ยวเข้าไปปุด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 แล้ว อืม อืม อืมผักครับผัก อืม นี่ผักกาดหินครับ ตะเคี่ยวหลายๆความกันขึ้นสมองรวดเลย แซ่บแซ่บ นั่งเงาเงาอยู่คนเดียวครับผมแซ่บแซ่บครับมันนี้ ซอยจุไปน้ำ จิบเหล้าไปน้ำ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากก็มากินนำกันครับ ตับสดๆ กินไปซอยไปได้ฟิลดีครับ สุดยอด จบตูดด้วยนี้ครับ ไม่ได้ซื้อเหล้าเหล้าขาวมาครับผมวันนี้กินน้ำเหลืองๆแทนครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับเอาซอยจุมาฝากครับเนื้อสดๆครับผม ผักครับ กับแจ่วขมปี้ปี้ครับนี่ครับ นี่เขียงครับกินไปซอยไปจุไปครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับค่อยเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ